กิจกรรมสงครามเอลวันที่ 2 นะครับสำหรับบอสหน้าแล้วก็ที่ติดอาวุธลับเดี๋ยวเราจะจัดทีมมาลองเล่นล่าแต้มล่าของรางวัลกันว่าจะได้แต้มอะไรยังไงในกิจกรรมนี้ใช้ตัวอะไรยังไงน่าจะดูดีกับคอนเทนต์ที่เป็นฐานะของดีวาบอสดูครับ อะไรครับก็กลับสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนประจำช่องจารแจ็คWineNight Gamer วันนี้เราก็อยู่กับสงครามเอลในกิจกรรมเซิร์ฟเวอร์ไทยแลนด์เวียดนามนะครับอันนี้ก็จะเป็นบอสตัวที่ 2 และจางก็ยังคอนเซปต์เหมือนเดิมก็คือจะได้ลบ10แต้มเนื่องจากใส่ตัวละครเต็มนะครับเนื่องจากจางไม่ได้ซื้อ buff อันนี้2ชั้นได้มาจากเติม19 บาทเมื่อวานก็ลืมซะด้วยซ้ำนะก็เลยมี buff ค่อนข้างน้อยนะครับดังนั้นเนี่ยขอให้ได้แต้มมากที่สุดเท่าที่จะมากได้ก็ถือว่าเป็นผลดีสำหรับ ตัวอาจารย์เองแล้วนะครับอันนี้ก็ได้รับของรางวัลทั้งหมดนะครับก็คือเป้าหมายเนี่ยขอแค่ได้ของรางวัลด้านล่างนี้ทั้งหมดก็ happy แล้วครับเนี่ยลูกแก้วพวกนี้เอาไปอัพกระดูกวิญญาณภายนอกได้นะครับที่เป็น สายพิเศษได้นะครับสำหรับทีมที่จารย์ใช้เนี่ยก็จะเป็นทีมที่เป็น full buff ไปเลยเนื่องจากหน้าไม่ได้มีเงื่อนไขว่าห้ามเล่นหรือว่าอะไรยังไงนะครับขอแค่เราตีให้ทันเวลาแล้วก็ตีให้จบครบคอนเซปต์แค่นั้นก็เพียงพอแล้วอันนี้คือทีมที่จารย์ใช้ เดี๋ยวเรามาดูทางหน้าของตัว passive แต้มโบนัสนะครับก็จะเป็นลงต่อสู้6คนขึ้นไป ห้ามเกิน6คนนะครับอันนี้จัดไม่ได้เปิดกายแท้3ครั้งนะครับปล่อยร่างกายแท้4ก่อน5ครั้งแล้วก็จบภายใน40รอบนะครับนั่นนี่คือสำคัญเราต้องการจบภายใน40รอบนะครับ กลยุทธ์ของบอสนะครับบอสเนี่ยจะได้รับ damage จาก skill กายแท้เพิ่มขึ้นถึง 250% เลยเมื่อถูกโจมตีจากร่างที่ไม่ใช่กายแท้เนี่ยแถบลงมือของศัตรู 50% จะกระตุ้นได้สูงสุด turn ละ1ครั้งนะครับนั่นแปลว่าเวลาที่เราโจมตีด้วย skill ที่ไม่ใช่กายแท้มันจะโดนเด้ง turn มาที่เป็นบอสนะครับซึ่งอันนี้ไม่ค่อยน่ากลัวเพราะว่ามันไม่ได้มีเงื่อนไขการอะไรต่างๆส่วนการแนะนำเนี่ยคือการใช้ทักษะกายแท้ในการโจมตีบอสจริงๆเนี่ยตัว6 ปี SP เนี่ยดูไม่น่าเกลียดและจารย์ก็ใช้6 ปี SP ในการตีผ่านมาแต่เนื่องจากเดี๋ยวเราอยากจะลองอะไรที่มันเป็นอะไรที่แตกต่างนะครับจะใช้ตัวละครที่กายแท้ดูดีที่สุดในตัว patch ณปัจจุบันนี้นะครับจากการใช้กายแท้วิญญาณยุทธนั่นคือปีกกระบูหรือว่าปู่กระบี่ SP นะครับ6ปีมันก็เหมือนกันครับ buff เหมือนกันเลยนะครับแต่ปู่กระบี่ SP จะเพิ่ม mechanic ในการ กลายร่างเป็นกระบี่ให้กับเราด้วยนะครับโอเคมา อันนี้เราก็ ใส่แหวนอัพกระดูกฟิวชั่นนะครับของจานเนี่ยจะมีฟิวชั่นเพียงแค่ชิ้นเดียวนะครับแหวนเป็นทางด้านของ1121นะครับหรือว่า1122ก็ได้อันนี้จะเปิดแหวน8นะครับหลงหลง1ล้วนเหมือนเดิมนะครับเซียนต้าหลิว1ล้วนเหมือนเดิมนะครับเทพสมุทร2ล้วน crit damage นะครับอันนี้2ล้วนเป็น speed แล้วก็มังกรขาวนะครับ2111 2112ก็ได้นะครับเป็น crit rate ปีพี่โต้งเป็น2ล้วนครับแต่ที่เพิ่มเข้ามาคือทางด้านของตัวออสการ์ SP นะครับบอกเลยว่า buff แรงมากๆ buff ออสการ์ SP นี่โคตรแรงครับขอแค่ได้ buff บอกเลยว่างานนี้สบายๆในการตีอย่างแน่นอนเราก็ดึงให้เขา buff สักรอบ2รอบก็เพียงพอแล้วเผลอๆรอบเดียวก่อนมันก็ เหลือๆในการเล่นแล้วนะครับนี่คือหน้าตาของทีมที่จารย์จะใช้นะครับอันนี้จารย์ยังไม่ได้ลองเลยนะเดี๋ยวจะไปลองเป็น first time เหมือนกันในการใช้ปัวบีเพราะว่าที่จารย์ตีได้450แต้มเนี่ยจารย์ตีด้วย6ปี SP นะครับ มาเล่นกันนะครับเมื่อกี้จริงๆจารย์อัดไปแล้วแต่ว่ารอบเมื่อกี้จารย์ว่ามันไม่ค่อยดู work สักเท่าไหร่นะจารย์จะมา แก้มือในตานี้นะครับ ก็คือหลักๆแล้วเราต้องการทำ buff ทุกอย่างให้เต็มแล้วค่อยเริ่มทำนู่นทำนี่ครับ หลักๆเรามีเท่านั้นเลยเราต้องการ buff เต็มให้กับทีมของเรานะครับ ตัวที่กลายเป็นกระบี่จะมีเซียนต้าหริวปีปีตงออสการ์ SP นะครับที่จะกลายเป็นตัวกระบี่ เพื่อที่จะ รีด damage ให้กับทีมนะครับดังนั้นสิ่งที่เราต้องการก็คือการเล่นให้เร็วเล่นให้ไวครับ เพื่อปิด job ปิดจบได้ค่อนข้างง่าย อันนี้
霓光万顷，欲穷霓
ตัวปลูกกระบี่มันไม่มีเขตแดนอยู่แล้วมั้ง ใช้ลงหลง buff ไปเลย หลักๆแล้วเราจะมีที่เป็นตัวแหวนช้างนะครับแล้วก็มีหยินหยางของเทพสมุทรมีออสการ์ SP มีปีปีตงที่เรา ต้องการทำการ buff นะครับ แล้วก็ ตีไปเลย ยังไงการใช้กายแท้ของเราแรงอยู่แล้วครับจากปู่กระบี่เอง แต่ว่าเราอาจจะต้อง รีบทำนู่นทำนี่หน่อยนะครับเพื่อที่จะ buff ให้มันเต็มให้มันไวที่สุดเท่าที่จะไวได้ อันนี้กลายเป็นกระบี่ไปเลยครับ กลายเป็นกระบี่ไปเลยครับ เดี๋ยวที่เหลือเรื่องของการใช้เกตยกให้เป็นหน้าที่ของปู่กระบี่นะครับดึงออสการ์ SP ครับจริงๆดึงทางด้านของตัวเทพสมุทรก็ได้นะแต่ว่าจะเลือกดึงออสการ์ก่อนนะครับ damage เริ่มมาแล้วนะครับพอออสการ์ buff damage เริ่มแบบเป็นผลละ
们的痛苦，浇筑我的强大。
โอเคอันนี้ เดี๋ยวรอบหน้าเรามาจัดการเรื่องของ buff อีกทีสำหรับตัวน้องนะครับ
绝望。
เมื่อกี้พอดีร่างมันไม่ได้อยู่ในเทพแห่งอาหารมันก็เลย ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ อันนี้มันช่วยเก็บได้อยู่แล้วเราก็ คอนเซ็ปต์ของเราก็แค่ buff ทุกอย่างให้เต็ม
交出我的强！
เราใช้งานกายแท้เลยครับ40 รอบอาจจะตึงๆอยู่หน่อยนะเพราะว่า ปูกระบี่จานเองก็ไม่ได้มีของมากมายขนาดนั้นนะครับ ถ้าเทียบกับ damage การตีแล้วกายแท้ทิ่มเนี่ยกายแท้ทิ่มแรงมาก ดูดิ ปั๊บปีไปตรงแป๊บเดียวเต็มแล้วอะ แทงไปเลยครับ แทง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 แวบหูยแวบเดียวหายไปหลอดนึง แรงมาก
交出我的强大！
จริงๆอะเทพสมุทรกลายร่างเป็น กระบี่ได้นะ เพราะว่า เราไม่ได้ใช้เทพสมุทรในการ ระเบิดนะครับขอแค่มันบัฟให้เราเต็มก็ พอแล้ว หน้าที่ของเขามีแค่นั้นละ งานเร่งครับเห็นไหมงานเร่งงานรีบครับ นี่ออสการ์เรายังไม่ได้แบบ กลายเป็น skill นั่นเลยนะเนี่ยติจารต้องดึงออสการ์มาก่อนนะครับ ขอ buff หนึ่งแล้วกันจริงๆว่าจะตีธรรมดานะครับแต่ว่า buff หนึ่งน่าจะดีกว่า ออสการ์นี่ speed ช้ามากไม่แหวน8เนี่ยหาตัวไม่เจอเลย เหมือนปีพี่ตรงครับพอมันไม่ได้เป็นแหวน8อ่ะ ก็กลายเป็นกระบี่ให้เราไป ง่ายๆ3รอบแล้วครับ โอ้โหดิกระบี่แบบ ตีแทนด้วยกายแท้ครับ เข้าเป็นข้อครับ แรงมาก เราต้องตีให้ทันเวลานะครับซาลาเปาเพิ่งระเบิดไปแค่2ลูกเองครับ ซาลาเปาเพิ่งระเบิดไปแค่2ลูกนะครับ ถือว่าเวลาเหลือๆเราไม่ต้องรีบบีบไปตรงเพราะว่าปูกระบี่ใช้เกรดตัวเองทั้งหมดในการเล่นอยู่แล้วมัน สบายๆในการเล่นอยู่แล้ว เดี๋ยวรอบสุดท้ายแล้วครับ40 turn น่าจะทันอยู่แล้ว แวบกายแท้ตีหลอด ตีเข้าเป็นแบบ ประหลอดประหลอดเลยอ่ะ
我的强大！
แล้วก็ จบด้วยการใช้ skill โจมตี กายแท้ทิ่มปรึบจบนะครับกายแท้แรงมาก แรงขึ้น 250% และนี่ไม่รวมกับคนที่ทำแหวนเขียวนะครับใครที่เล่นกายแท้แล้วทำแหวนที่มันเป็นแหวนสีเขียวเอาไว้สำรองสัก 2-3 วงอ่ะ เอามาเล่นในเนี้ยแบบจะใส่ตัวละครไหนไว้ก็ได้แบบที่คุณคิดว่า แค่ใส่ไว้ครับเพราะว่าแหวนสีเขียวมันจะให้กายแท้นะครับ ซึ่งทำให้กายแท้แรงมากๆรวมถึงถ้าสมมติว่าดาบคู่สวรรค์ของเราเนี่ยของไม่ดีของไม่ครบจริงๆแนะนำนะครับให้ใช้ที่เป็นบวกกายแท้อันนี้ บวกกายแท้ตีแรงขึ้นนะครับ อันนี้จะทั้ง damage ที่มันเป็นกายแท้วิญญาณยุทธแรงขึ้น ที่เป็น damage สุดท้ายของตัวร่างกายแท้เลย แต่ก็ต้องดูด้วยว่ามีของครบไหมแล้วก็เลเวลตีแค่ไหนจริงๆของจารครบแต่ว่าจารไม่ได้ตีเลเวลเอาไว้มันก็ ไม่สุดขนาดนั้นนะครับส่วนบอสอีกตัวหนึ่งมันก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับที่เป็นบอสตรงกลางที่เป็นตัวพุทธพิโรธนะครับ ไม่ใช่พุทธพิโรธดิไอโลหิตนะครับโลหิตพระโพธิสัตว์ อันนี้ก็ไม่ได้ยากอะไรนะ ก็ตี คอนเซปต์ปกติที่เราตีได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมมาเก็บพวกกล่องรางวัล แล้วก็มาตีบอสย่อยพวกนี้ด้วยนะครับ อันนี้เนี่ยจารย์ใช้ทีมที่จารย์ใช้ปกติ6ปีกตีของเมื่อวานเลยครับทีมเมื่อวานตีเลยไม่ได้ยากอะไรนะครับก็ประมาณนี้ เป็นไงบ้างครับสำหรับบอสฮูเรน่านะครับก็ถือว่าวันนี้ไม่ได้ยากขนาดเมื่อวานเนื่องจากเราสามารถเล่นลัด turn ได้โดยที่เราไม่ต้องใส่ตัวละครถังซานอะไรพวกนี้มาเปลืองสล็อตช่องนะครับก็ใครมี boost damage เท่าไหร่ใส่ไปให้ max เลยครับ boost damage ให้เต็มที่นะครับปูกระบี่ก็ถือว่าได้มาเฉิดฉายในนี้ได้ถือว่าดีในระดับหนึ่งเลยสำหรับคลิปนี้จันเองก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับกูรักให้ฟันก็ให้เป็นวันที่สนุกของทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฝากร้านเติมเงิน Stella Gold Plus เติมถูกเติมใหม่เติมเนไม่มีฟันมีคำถามอะไรคอมเมนต์มาได้ใต้คลิปเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ